นี่เงินเดือนหรือเงินทอน เห็นทีไรหัวใจก็อ่อน อยู่ด้วยกันให้นานก่อน จากนั้นก็คงจะเข้าใจ ไม่มีวันที่ได้พักผ่อน ไม่มีเวลาแม้จะนอน ถ้าอยากมีใครต้องทำอย่างไร จะโทรไปก็ไม่มีเวลา คนเดียวที่เราสบตา บ่อยกว่าอะไรบ่อยกลางคืนก็คือเจ้านาย กินงานแทนข้าวละหนึ่งจาน อิ่มแต่เช้าพร้อมเข้าประชุมยาวบ่าย ร่างกายต้องการทำงาน เจ้านายคะต้องการอะไรอีกแล้วก็สั่งมาได้เลย ประชุมลับไม่เคยเปิดเผย จบได้เลยทุกงาน ใจเออเจ้านายคะจัดมาทันใจรีบส่งไวกว่าเมื่อวาน ป่วยแค่ไหนก็ไม่เคยลางาน work life ไม่ balance เลยค่ะเจ้านาย ไล่ให้ตายก็ไม่ยอมออกค่าตอบแทนไม่ต้องการหรอก สิ่งที่ต้องการรักษาคือ deadline ส่งงานก็เหมือนจะเสี่ยงตาย ทำประกันทุกเล่มเอาไว้ กรมธรรม์ฝากไว้ที่เจ้านาย จะรับใช้ไปจนตายโบโบใจเย็นเอาไว้จำให้ขึ้นใจ ไม่มีอะไรที่เราทำได้ ทุกๆปัญหาย่อมมีทางเข้ามา ไม่มีทางออกเลย เราควรพลิกโอกาส ให้เป็นวิกฤต สิ่งที่เป็นชีวิตคืองาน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  เจ้านายคะต้องการอะไรอีกไหมสั่งมาได้เลย ประชุมลับไม่เคยเปิดเผย จบได้เลยทุกงาน เจ้านายคะจัดมาทันใจรีบสั่งให้ไวกว่าเมื่อวาน ป่วยแค่ไหนก็ไม่เคยลางาน work life ไม่ balance เลยค่ะเจ้านาย เจ้านายค่ะ แต่เงินบอกออกไม่อดทน งานหนักไม่ถึงตาย แต่ถ้าตายแล้วใครสน เจ้านายใจร้ายทำเหมือนเรานั้นไม่ใช่คน มีเพียงเหตุผลเดียวคือต้องทนกับเจ้านายเงินค่ะ